กินข้าวเช้าครับแซ่บๆอาหารเช้าเฮา ลาบเนื้อต้มแซ่บ กินหลายๆเด้อแซ่บๆกินหลายๆอยู่มันขวัญยืนทุกคนครับ
เอาให้ได้หลาย มันได้ล้านวิวเด้อ
กินหลายๆกินหลายๆคำใหญ่เนี่ย แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
โอ้ครับแซ่บแซ่บแซ่บ
มามาเด้อที่เขากัน
ครับ แซ่บเนาะแม่โบเนาะ
แซ่บ
ครับครับ ไปไหนเนาะที่นี่แซ่บบ่ อาหารเช้าตักบาตรเฮียนครับ
เอาเด้อ
แซ่บบ่น่ะ
แซ่บ
กินหลายๆกินหลายๆบรรยากาศการกินน้ำมื้อเช้าครับตักบาตรเฮียนแล้วก็ ฉันแล้วก็กินญาติโยมกินข้าวกินน้ำกันนี่ครับ
ยังขึ้นเซ่บ่
แซ่บบ่ผู้บ่กินข้าว
แซ่บแซ่บ
กินหลายๆเด้ออยู่ดีไม่แห้งอายุมันขวัญยืนกินหลายๆกินข้าวไม่ใหญ่ แซ่บ
ที่บัววุโส
ยำได้อยู่เนาะเนื้อยำได้เนาะเนื้อเนาะ
เออ
เนื้อยำได้บ่
ยำได้อยู่คนทันน้อยอยู่
โอ้แสดงว่าแขวยังดีอยู่
เออ
ครับ เรากินข้าวกันตอนนั้น แซ่บๆด้วยครับเด้อ แซ่บบ่คือรอแต่คนนี้คือรอแต่รอกระมูได้นี่
เอาแนวแซ่บๆมาเนี่ย
แซ่บครับแซ่บๆอาหารเช้าอาหารเช้าหลังจากตักบาตรแล้วก็ กินกัน ฮะ นี่ครับ
แนวแก้ว อาหารหมดเลยใช่แล้วอาหารหมดเลย
ข้างบนเลยบ่ แซ่บบ่ครับบ่แซ่บบ่อ๋อกินหลายๆเด้อ
เอาเวียดไว้หรอ
โอ้ยอย่าส่งออกไปยังสิอย่าส่งออกไป
แซ่บครับแซ่บ ครับครับ หน่อยก็มาบุญน้ำแซ่บๆเด้อพอดแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่ สวดไก่เก่งบัด สวดน้ำพาเลยแซ่บๆเด้อปลาแซ่บบ่ แม่ครัวกำลังตักอาหารครับแม่ครัวประจำหมู่บ้านที่เรา
ไม่รู้ไม่รู้นั่น
ต้มแซ่บต้มแซ่บหมอกใหญ่พี่น้อง
ปิดเต้าหน่อย
ต้มแซ่บเนื้อ
แล้วค่ะ
ครัวลาบ ไอ้ซุปก่อนว่าแซ่บๆแม่ครัวแม่ครัวแม่
ก็ได้ปลาโดมาก็ได้ปลาโดมาสองตัว8
บ่
โล
ดีครับครัวลาบ
จ้า
ทั้งลาบซุกลาบดิบครับ
อยากกินหยังอยากกินลาบซุกบ่
ตอนนี้เป็นของหวานครับ หวานแตงลอดช่อง
สิว่ามึงปิดโทรศัพท์แน่บัก
หวานแตงลอดช่องครับมองใหญ่นะครับ
แต่เราเห็นอาชีพแล้วกัน
ครับ